เทคนิคการใช้อุปกรณ์สูดพ่นรูปแบบ Ellipta โดยอุปกรณ์มีปากกระบอกพ่น ช่องระบายอากาศ ฝาครอบ และช่องบอกจำนวนยาที่เหลือ ถือเครื่องพ่นยาในแนวตั้ง ห้ามเขย่าเครื่องพ่นยาไม่ว่ากรณีใดๆ เปิดฝาครอบ โดยดันฝาลงด้านล่าง จนได้ยินเสียงคลิกหนึ่งครั้ง สังเกตช่องบอกจำนวนตัวเลขจะนับถอยหลังลงหนึ่งตัวเลข เมื่อจะสูดพ่นยา หายใจออกทางปากให้สุด ระวังไม่ให้ลมหายใจเข้าไปในตัวเครื่อง อมปากกระบอกให้สนิท ระวังไม่ให้นิ้วปิดช่องระบายอากาศ หลังจากนั้นสูดลมหายใจเข้าทางปาก เร็ว แรง และลึกหนึ่งครั้ง แล้วจึงดึงเครื่องพ่นยาออกจากปาก กลั้นลมหายใจ 5 วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ วิธีทำความสะอาด ใช้ผ้าแห้งที่สะอาดหรือกระดาษทิชชู่เช็ดบริเวณปากกระบอก ปิดเครื่องโดยดันฝาครอบขึ้นด้านบนจนสุด สังเกตยาหมด จากช่องบอกจำนวนตัวเลขยาเหลือ หากยาหมดจะขึ้นเป็นเลข 0 หรือสีแดง